วันนี้ผมมาครับผมมาเรารีวิว Battle Pass ครับผมแบบอันนี้นะครับประมาณ100 บาทนะครับ เดี๋ยวดูแพ็คนะครับว่าเราเติมแพ็คไหนบ้างของ Battle Pass ซีซั่นนี้ นี่ครับผมก็กล่องแพ็คนี้เลยนะครับนี่แพ็คนี้ยังไม่ครบนะครับ เดี๋ยวมาเปิดแพ็คนี้ก่อนครับไป แบบ ปกติครับ100 บาทครับ300รับไปเลยครับผมทั้งหมด ผมบวก8อยู่แล้วครับเราไม่ลุ้น งานลุ้นยังงานไม่ลุ้นยังกากเลย รับหมดแล้วไป รับกล่องกัน อ๋ออย่างนี้ มาลุ้นกันครับว่าเงินจะได้เท่าไหร่ครับผม แอมพาร์ซีซั่นนี้ได้เงินเท่าไหร่ครับเรามี 49,000 ครับผม ไป จะได้เท่าไหร่เอ่ย ตั้งหมื่นก็ได้อยู่นะ มีหมื่นกว่าว่ะ 15,000 ได้เงินมา 15,000 ครับผม เองกันเลย ตรงนี้แบบ ขำๆเปิดทิ้งไปครับผม เอาเหลือแค่บวก8นะครับ เฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่ บวก8มี3ใบ ได้ไหมโอเคครบไป เปิดหมดเลย หลักพันขึ้นมาก็ได้อยู่อันเนี้ย รู้ได้เท่าไหร่ ไหนมีไฟเย็นไหมเฮ้ยมีว่ะ มีหลักพันให้เห็นอยู่110ด้วย 2,000 ครับผม ได้อยู่มั้ง มา เริ่มต้นจาก3 8ครับผมมา เลยครับผมอันนี้เลย โคตรจ้าบ จ้าบของแท้ครับผม จ้าบของแท้
สวัสดีครับ เรียกหนูว่าอะไร
ไป let's go
ครับตรงเนี้ยมีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจับจ้าบแล้วพี่จะยังไงดีครับถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่
หลักพัน 6 7ไปจบแล้วครับ let's go ครับผมไป
จะไม่งุงงิงงงแงง
6 8มาหน่อยไป 10,000 M มา
ต้องแกน่ารักดุกดิก
ไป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  L L
ดูหนูหน่อยถ้า
ไปไหมโอ้ราคา
เป็นภาษาเหนือก็ไอเต้านะคะ
บวก7อีกแล้วครับผม
ม่วนแท้ม่วนนี่มันม่วนแท้
โอเคครับผมมา
แท้จักตัวจริงต้อง
สุดท้ายแล้วครับผมบวก8ของเรา
Yes no โอเคพอได้จะแม้ให้หนูร้องให้หนูเต้นให้หนูเล่นอะไรก็ได้จะเรียกหนูน้องเรียกหนูพี่เรียกคนดีอย่างเงี้ยก็ได้หน้าหนูมันก็อาจจะมึนแต่ขอโทษทีหนูไม่หน่อมแนมอะบางวันมันก็อาจจะซึมแต่อยากให้รู้ว่า
เออ ครับเชิบ ต่อไงครับผมไปเมลอน ไปเลยไม่ต้องขั้นร้องออกไป let's go
เพื่อนฉันคนนี้มัน
ไปครับผม งานอย่างนี้งานอย่างนี้คือ บวก8แน่นอนอยู่แล้ว FPL SPL ไปมา FPL อังกฤษ LB อะไรอ่ะ โอ้โห 20,000โอเคไกลอยู่ไกลอยู่ โอเคครับผมไป จบมาคลิปนี้แค่นี้ครับผมบ๊ายบายครับผม ตอนนี้ครับผมมาครับผมมาเรามารีวิว Battle Pass ของพรีเมียมกันครับผมในราคาเดี๋ยวให้เช็คราคาก่อนไป ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ Battle Pass อันนี้ครับผมนี่580นะครับผม ถ้าซื้อสองอันมันจะลดราคา100 บาทนะครับผมคือครบทั้งสองอย่างนะครับ พูดมั่วเลยคุณ มาผมมารับของกันเลยดีกว่าครับผม ได้หมดประมาณนี้ครับ เอาบวก8อยู่แล้วครับเราไม่ลุ้นครับผมลุ้นไม่ได้ครับ ลุ้นแล้วดวงไม่ดีครับ ลุ้นแล้วแย่มาก ดูเงินกันก่อนเลยครับผมเงินเรามี7,000อยู่แล้วไปครับผมจะได้เท่าไหร่ อุ้ยขึ้นมาเยอะอยู่นะ ผมแค่เงินอย่างเดียว30,000ครับ เปิดพวกนี้ออกไปก่อนแล้วกัน ขำครับผม เอาบวก8อย่างเดียวเลยเราอะ ไป 4 ใบ 6 ใบครับ บวก8เราก็จะมี6 ใบครับผม เอาหลักพันวะ โอเคพันอยู่พันอยู่ 109อ๋อ แต่กี่บวกครับผม มาผมมาลุ้นบวก3ถึงบวก8ก่อนเลยป่ะ มาเรามาบทเพลงนี้ครับผมจ้าบของแท้
สวัสดีครับ เรียกหนูว่าไอ้จ๊าบตรงเนี้ยมีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจับจ๊าบแล้วพี่จะยังไงดีครับถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟใครเลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่อะไม่ใช่หนูมันไม่ใช่
ไป โอ้โหไม่ไปไหนเลยครับผม ไปอีกตัว ไม่ใช่จ๋าเพื่อ
จ๊าบของแท้นี่แหละจ๊าบของแท้ไม่ใช่จ๊าบตัวปลอมหนูจ๊าบของแท้จ๊าบของแท้นี่แหละจ๊าบของแท้จ๊าบตัวจริงตัวมาจากของแม่จะไม่งุ้งงิงงองแงงงอแงถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกองแกงน่ารักดุก
BKB BKB มา 7 ครับผม6 ถึง 8เอาแล้วครับผมเจ้าของแท้ก่อ
ดิกปุ๊กปิ๊กป้องแตงกินจุ๊บกินจิบจุกจิกจองแจงเอ็นดูหนูหน่อยถ้าก็หนูน่ารักถ้าเป็นภาษาเหนือก็ไอ้เต้านะฮะถ้ารักจริงๆก็ต้องลิงจักจักอ้าวม้วนแท้ม้วนนี่มันม้วนแท้ครับ
ไป ผลงานครับอย่างนี้ช้างี้เป็นไงครับผมช้างี้ โอเคครับผม
จับของแท้จับตัวจริงต้องไม่ตอแต่อ้าว
โอ้โห บวก8 จริง
จับของแท้ yes no okay พอได้จะแม่ให้หนูร้องให้หนูเต้นให้หนูเล่นอะไรก็ได้จะเรียกหนูน้องเรียกหนูพี่เรียกคนดีอย่างเงี้ยก็ได้หน้าหนูมันก็อาจจะมึนแต่ขอโทษทีหนูไม่หน่อมแนมอะบางวันมันก็อาจจะซึมแต่อยากให้รู้ว่าหนูของแท้จ้าของแท้นี่แหละจ้าของแท้
นี่ ไปให้หนูเต้นฮะ เอาแล้วครับ ไป โอ้ โหไม่ไปครับผม
จ้าของแท้จ้าของแท้นี่แหละจ้าของ
มาครับผมมาใบสุดท้าย
จ้าตัวมาจากของแม่จะไม่งุ้งงิงงองแง
สุดท้ายแล้วผม เอาเป็น อะไรกี่วะ ขนมครกไป ของท้ายของเราครับผมมา มันจบไปครับผม วนกันหนึ่งทีครับผม เอาออก
จะกินนมครกพี่จังแต่ตังไม่มีสงสัยจะอด
มาแล้วผมเพลงมาแล้ว ปึ๊บ
จะกินมันมาตั้งนานนมครกโบราณโหกินตลบ
มา LN บวก 8 LN บวก8 ไป
เก็บตังมาได้ทั้งทีวันดีคืนดีไม่เคยจะหมด
go let's go มา
คุณป้าตอบมาอย่างดีวันนี้ sorry นมครกมันหมด
แล้วครับผม FPL FPL ไปมา ใครวะ16,000โอเคหมื่นตอนแรกไปสุดท้าย เอาเป็นที่หนึ่งแล้วกันเลขหนึ่ง Let's go ไป ไป มา มา
พี่ชายอยากกินนมครกขอแบบสดๆถ้ามันยังมีไส้กรอกไส้พุงไส้อั่วรวมไปถึงไส้ถั่วมาได้ก็ดีกลับมาถึงบ้านยื่นให้แต่ว่าคุณพี่ชายตอบมาทันทีนมครกมันไม่ตรงปกนี่มันห่อหมกไม่ใช่
มา มา FA โอ้โห ครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมคร่าวๆประมาณนี้ครับผม See you ครับผมบ๊ายบาย